เราไปทางนู้น
น้องอยู่
ไปถ่ายที่รถ
ก็ลองรีบดัก
แล้วเรามีลิฟต์ไปไหน
ตามมา
ไม่ได้ค่ะ
บ๊ายบายลูก ครับ
บายเลยอ่ะจุ๊บจุ๊บ
ใช่ครับบ๊ายบาย
โอ้ บายบายลิฟต์ปิดแล้ว
ไป กลับมาฟังอยู่
มาฟังมาแล้วเข้าแถว
เรียบร้อยค่ะ
พี่ต้นถ่ายกับลูกเปล่าถ่ายเดี๋ยวคนปิดท้ายเดี๋ยวให้โอเคเดี๋ยวเราถ่าย
เรียบร้อยค่ะ
แม่ขอข้าวได้ แม่ขอข้าวได้
เรียบร้อยค่ะ
เข้าฝั่ง
ไม่ค่ะจะถ่ายแม่ไม่ได้ถ่ายจะถ่ายแม่
เรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้ถ่ายเมื่อไหร่แล้วบอกค่ะได้ค่ะเดี๋ยวแม่ตอบ
ไม่โดนมา
เรียบร้อยค่ะ
เอาเลย
เรียบร้อยค่ะถ่ายใครคะ
ถ่ายไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่มอง
มองกล้องด้วยสิไม่มองกล้องเลย
กล้องนี้จ้ะ
เออ FC ใหม่ FC ใหม่คนนี้ FC ใหม่
สาราข้างบนละ
ไปถ่ายโชคดีแม่สวัสดีค่ะ
FC ใหม่
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวที่ไหนล่ะ
ไม่อยาก
เรียบร้อยค่ะ
4 ปีแล้วไอ้ครั้งเดียวเนี่ย
ใช่เลยเหรอ
ไปไม่ได้เลย
กลับไม่ได้ก็จะกลับพรุ่งนี้แล้วนะ
มีตั๋วใหม่มีงานด่วนพรุ่งนี้
เรียบร้อยค่ะ ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป
มาแล้วปางมาใครบอกปางไม่อยู่อยู่ปางอยู่
เรียบร้อยค่ะหรือว่าพี่มาแล้วเขาวนใหม่
ใครล่ะ
เรียบร้อยค่ะ แม่เร็วเลยค่ะ
ยังเลยค่ะรอ
อันไม่ได้รีบนะ
รอไป
เรียบร้อยค่ะ
รอไปยังผ่านไปรอ
สะดวกมาก
จ้าจ้าไม่เป็นไร
แม่จ๋าเร็วเลยจ้า แม่มองหนูค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินออกเลยค่ะแม่ เดินออกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินออกเลยค่ะ แม่เอากล้องหนูไหม เอากล้องอันก็ได้
เอากล้องเลย แม่เดินน้องปางก็จะไปไหน
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะแม่ ฉันว่าชัวร์ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะแม่ แม่เดินเลยค่ะแม่ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะแม่เดินหน้าเลย
แม่เลยวันนี้แต่ก็มีครู
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
มาเลยอย่าลีลา ลีลาลีลา
เรียบร้อยค่ะ
ไปค่ะไป
เดินหน้าเลยแม่เดินหน้าเลย
คนถัดไปคนนี้ก็มาแซง
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
นี่เราทำเวลา
เรียบร้อยค่ะ5 นาทีสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บมาแล้ว
เอากล้องนี้เลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
กล้องนี้เลยเดี๋ยวใส่
เรียบร้อยค่ะ อีกคนไหมคะ
หนึ่งสอง
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยแม่ เดินหน้าเลยค่ะ แม่มองกล้องนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใครซ้ำอันทักเลยนะ เรียบร้อยค่ะ แม่มองหน้า เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ
อันนี้วนเหรอ
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยแม่เร็วค่ะ แม่มองหน้าค่ะ แม่มองกล้องไหมจะถ่ายไหมโอเค เดินหน้าเลยค่ะ
น้องน่ารักมากนะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเจอรถไฟฟ้า
ปากเจ๋ว
แม่กล้องนี้เลยกล้องนี้เลย
น้องยิ้มตลอด1,200 คน
แม่มองหน้าค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะน้องสตาฟไป
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ ใครสองรอบเก็บตังค์นะ
มุมดีดี
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ไม่มีสุดท้ายยาว
ลูกฉัน13เรียบร้อยค่ะ
โอ้แถวยาวจ้า
ไปรอบแรก
ว่าแล้ว เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยค่ะ มาเร็วค่ะแม่เดินหน้าเลย แม่มองหนู เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยค่ะของคนละ2 วิ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันคนนี้
เอ๊ะทำไมคุ้นๆวะ
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะดีละ ดีละอ่านแม่กับบ้านจี้นะ
ไป ได้ซ้ำ
กี่คนแล้วเนี่ย3 4
เรียบร้อยค่ะใครถ่าย2 รอบก็ถ่ายก็แต่งรอบเดียวอยู่ดี
แต่งให้รอบเดียวอยู่ดี
ก็ให้แค่3 รูปเรียบร้อยค่ะ
แต่งให้แค่รูปเดียว
เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อยค่ะ
วันนี้คนไกลจากบ้านไหนยังเนี่ย ตายแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ได้ยังอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยหลายวันกว่าจะเจอ
พี่สวัสดีค่ะ
แก้
การชี้แจง
มาเร็วแม่
ของหวานเราอ่ะเราอ่ะของหวาน
เรียบร้อยค่ะ
ป้าถ่ายให้แม่หน่อย
แม่มองไปเลยแม่มอง น้องยิ้มทุกคนเลย
แถวมายัง
ฮะ
เรียบร้อยค่ะ
อะไรเหรอ
เยอะไปหมดแล้วนะ
อ่ะจะสุดท้าย
เรียบร้อยค่ะเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
อย่างนั้นเดี๋ยวไปต่อข้างหลัง
วิ่งมาเลยใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
เอาแฟนหล่อ
เรียบร้อยค่ะพอแล้วนะไปแล้วนะ
อันนี้ก็บอกเขาอยากได้แฟนหล่อ
เรียบร้อยค่ะ
ไปนะ จะบังโสดอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวพี่มดตี เรียบร้อยค่ะ
จ้าลูกดีลูก
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ บอก แม่รถออกนะ
โอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าอย่า
เรียกว่ายืน
เอาไข่ไปกินแล้วไม่สวย กี่คนละอ่านกี่คนละ
ไปเลยไปเลยลูกบ๊ายบาย
เห็นด้วยนะเห็นด้วยนะ
จริงๆ อะไรนะ
ถ่ายคลิปได้ไหม พี่ถ่ายคลิปให้หน่อยได้ไหม ไอ้นี่มันคิดถึงมาก น้องมากเลยประมาณนี้ ไม่ค่อยได้สบายแม่ไม่สบาย
เลยครับเลยครับ
รักหนูนะลูก
ไปฟิตเนสนะลูก ไปนะ
ไปเหรอ โอเคโอเค
ระวังรถนะคะระวังรถคันหลังด้วย
แถวมันจอดช้าแต่ว่าอันนี้มันหน่อยนึง